ตอนนี้เดินทางมาถึงข้างหน้าแล้วเดี๋ยวมันจะซื้อบัตรเขาครับนะครับค่าตั๋วก็คือนะครับเด็ก10 บาทแล้วก็ผู้ใหญ่35 บาท อย่างข้างหลังบรรยากาศคนหลายครับ นะครับตอนนี้นะครับเพิ่นกำลังล้างของอยู่นะครับนี่ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ที่สวนสมเด็จครับวันนี้สิพาไปเมืองนะครับน้องลำดวนนะครับหรือว่าฮิปโปน้อยของเราวันนี้นะครับหลังจากที่กระแสแรง <laughs> กำลังได้มานะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเมืองทางในว่านะครับ น้องสิน่าฮักจังใดนะครับเดี๋ยวไปพ้อกันทางในนะครับเดี๋ยวย่างไปซื้อตั๋วกันจักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพ้อกันครับ นะครับเดี๋ยวไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับเดี๋ยวกันต่อแถวซื้อบัตรแล้วเขาจะไปซื้อบัตรแล้วเข้าไปข้างในนะครับ นะครับเดี๋ยวมาซื้อตั๋วนะครับพี่เพิ่นซื้อตั๋วแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างใน นี่ครับบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในมึงนะครับบรรยากาศนะครับนี่ก็จะมี น้องๆหนูๆกำลังเข้ามาครับโอ้มีแต่คนน่ารัก <laughs> เดี๋ยวก็ นี่บรรยากาศนะครับคนมาหลายครับ
ตรวจบัตรหม้องใด
หลังจากที่เราซื้อตั๋วเข้ามาแล้วครับบรรยากาศข้างในนะครับกะสิมีนะครับพี่น้องกะสิมีนะครับ หม่องจัดแสดงนะครับสัตว์ป่าสวนสัตว์ของน้องๆหนูๆก็จะมีหลายโซนนะครับเนาะนะครับมีตั้งแต่ย่างเข้ามาที่แรกก็จะเป็นนะครับ สวนสัตว์ต่างๆนะครับคึกคักครับคึกคักคนหลายนะก็ย่างเข้ามาข้างในครับพี่น้องโอ้บรรยากาศร่มรื่นดีสะอาดสะอ้านครับโซนนี้นะครับ บรรยากาศนะครับก็จะมีสัตว์มีนกมีโซนต่างๆนะครับมีนกมีเต่ามีสัตว์หายากต่างๆนะครับ นะครับ น้องๆนะ ตัวเล็กมาดูได้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ย่างผ่านโซนมาหันมาย่างผ่านโซนมาหันมาก็จะเป็นลิงนะครับเป็นลิงเป็นหมูนะครับ เราจะพาไปเมืองนะครับ คนกำลังส่องกันเทิงๆครับหลายเดี๋ยวไปเมืองไกลๆกันนะ บรรยากาศคนต่อแถวกันเมืองครับพี่น้องเดี๋ยวผมอยากถ่าย ขบวนของ
เออมันก็น่ารักอยู่เด้อน่ะ
เอ้ยเหยียบเนี่ยหมู
อย่างข้างหลังบรรยากาศคนหลายครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่นกำลังล้างคอกอยู่นะครับ อันนี้บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ ก็อยู่คอกน้องเพิ่น คนข้างหลังแบบหลาย ตอนนี้น้องเพิ่นมุดอยู่ <laughs> นะครับ บรรยากาศน้องๆ หนูๆ เพิ่นมาหลายนะครับ ข้างหลังบรรยากาศ
มันไม่ลงมา มันไม่ออกมา
คนหลายเลยครับ
ลง ลง
รอกด รอกด นั่น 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 จะขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้ว
โอเค วันนี้ คนเยอะมากๆ วันนี้น้องลงไปข้างล่างเลยครับ <laughs> เดี๋ยวว่าเมืองมือใหม่ เดี๋ยวว่าเมืองมือใหม่อาจจะมาสาวๆ นะครับ เดี๋ยวจะพ้อกันนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสกลับมาเมืองใดครับ อยู่ที่สวนสมเด็จศรีนครินทร์ศรีสะเกษครับ นะครับ ค่าเข้าชมนะครับ เด็กๆ นะครับ 10 บาท แล้วก็นะครับ นี่ๆ ดูรูปก่อนก็ได้ <laughs> เด็กๆ 10 บาท แล้วก็ผู้ใหญ่ 35 บาทนะครับ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษด้วยกันได้นะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ เดี๋ยวพ้อกันพี่น้อง
ไปให้ข้างหน้าดีกว่า
ได้พี่น้อง